What's on my iPad
พูดง่ายๆนะคะก็คืออุปกรณ์การเรียนทั้งหมดนะคะ ที่เรามีว่าจะเป็นไฮไลท์นะคะปากกาสียางลบเอ่อกระดาษแบบปากกาเราก็สามารถอัดเสียงได้นะคะทุกคน
แอปเนี้ยคือมันเอาไว้สำหรับวันที่เราอะไปไหนมาไหนโดยที่เราไปแบบหน้าสดเราก็ถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเอ้ยแบบภาพนี้หน้าสดมากๆเลยคิ้วก็ไม่มีปากก็ไม่แดงอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็มักจะมาแต่งในแอปนี้นะคะ
น้องอ่ะสามารถเปลี่ยนท้องฟ้าได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะที่แบบเราเออใช้น้อง lightleap นะคะ เปลี่ยนโทนท้องฟ้า
ก็เป็นแอปที่เราอะตัดวิดีโอลง YouTube หลายๆคลิปนะคะ ก็คือแทบทุกคลิปเลย สวัสดีค่ะทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปองปอน เจ เอส นะคะ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับคลิป What's on my iPad ก็เราจะมาเปิด iPad ของเราให้ทุกคนดูเลยนะว่าใน iPad ของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีแอปพลิเคชันอะไรบ้างนะคะ ที่เราใช้งานแล้วเราเนี่ยชอบแอปไหนมากที่สุด รวมถึงเราจะมาแนะนำแอปต่างๆนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเราใช้แล้วมันดีนะคะ แอปนี้มันใช้โอเคอะไรอย่างเงี้ย เผื่อคนที่เพิ่งได้ iPad มาใหม่ๆนะคะ หรือว่าแบบไม่รู้ว่าเราแบบจะโหลดแอปอะไรมาใช้ดีอะไรอย่างเงี้ยสำหรับ iPad เนาะ ก็จะมาแนะนำให้ด้วย โอเค เพื่อไม่รอช้านะคะ เราไปดูกันเลย ให้ดูภายนอกก่อนเลยนะคะ นี่อันนี้คือเราเพิ่งเปลี่ยนเคสมาใหม่ด้วยนะ ทุกคนเห็นไหมอืม ก็ให้ดูภายนอกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง พอเราเปิดมานะคะ หน้าจอล็อกของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็จะเป็นรูปของเราเองนะคะ ก็จะเป็นรูปที่เราเนี่ยใส่ชุดนักศึกษานะคะ แล้วก็ถ่ายที่สวนการเรียนรู้ป่วยร้อยปีนะคะ แล้วก็เอามาตั้งเป็นหน้าจอล็อกอย่างนี้เลยเนาะพอเปิดมาหน้าแรกนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่เราเนี่ยจะรวบรวมเอาไว้เป็นหมวดหมู่เลยนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่เราเนี่ยจะใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ จะรวบรวมแอปทุกอย่างที่เราใช้บ่อยเอาไว้นั่นเอง ซึ่งหน้านี้มันมีแอปหลายๆแอปเลยนะที่ปอนแนะนำ เดี๋ยวเราจะเอาไว้คุยกันทีหลังเนาะ เรามาดูหน้าต่อไปกันเลยดีกว่า หน้าต่อไปอ่ะ อันนี้จะเป็นพวกแอปที่เราอ่ะไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ ทุกคน ก็คือนานๆทีเราถึงจะใช้งานนะคะ เราก็เลยแบบไม่รู้จะเก็บมันเอาไว้ยังไงนะคะ แต่ว่าเพื่อความสวยงามเราก็เลยแยกเอาไว้ตามสีนะคะ เนี่ยเห็นไหมทุกคนจะเห็นเป็นโทนสีเนาะ ก็คือแอปที่มันจะเป็นแบบเออโทนขาวดำนะคะ เราก็จะเอาไว้ในหน้านี้ทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็หน้านี้นะคะ ก็จะเป็นแอปสีแดง สีส้ม สีเหลืองนะคะ ก็คือแบบเป็นแอปที่แบบมันเป็นโทนสีเดียวกัน อย่างหน้านี้ก็จะเป็นสีม่วง สีน้ำเงินนะคะ หน้านี้ก็จะเป็นแอปสีเขียวนะคะ ทุกคน ก็จะหมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งหลักๆนะคะ ที่เราใช้ก็จะมีอยู่แค่หน้านี้แหละค่ะ หน้าเดียว เพราะว่าหน้าอื่นคือเราไม่ค่อยได้เลื่อนไปใช้หรอก เราก็จะใช้แค่หน้านี้หน้าเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าแต่ละ เอ่อ แต่ละหมวดหมู่กันดูเลยนะ ว่ามันมีแอปอะไรบ้าง มาเริ่มจากหมวดหมู่แรกนะคะ ก็จะเป็นแอปโปรแกรมเรียนนะคะ อันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากเนาะ ก็จะมีแอป Meet แอป Classroom นะคะ แอป Team แล้วก็ Zoom แล้วก็ Slide นั่นเองเอาไว้ทำงานกับเพื่อนเนาะ ซึ่งเป็นแอปเรียนอันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก อันที่สองนะคะ ก็จะเป็นเออแอปเกี่ยวกับทำงานเนาะ แบบเป็นพวก Microsoft อะไรต่างๆ หมวดหมู่ที่สามนะคะ Utility อันนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อ Gmail นะคะ Google Chrome Google Map แปลภาษาอะไรประมาณนี้ ในหมวดหมู่ที่สี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอปสำหรับจดโน้ตเนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีแอปที่เราแนะนำอยู่ สาม แอปนะคะ นั่นก็คือแอป Keynote Goodnote แล้วก็ Noteability นะคะ มาเริ่มกันที่ Keynote ก่อนเลยนะคะ อันนี้ Keynote มันจะเป็นแอปที่เราเอาไว้แบบทำนำเสนอต่างๆ คือมันสามารถทำแอนิเมชันได้ อันนี้คือเราชอบมากเลยนะคะทุกคน สองแอปนะคะที่เราใช้ในการจดโน้ตเนาะ หรือว่าในการใช้เรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแอป Goodnote แล้วก็ Noteability นะคะ ก็มาเริ่มกันจาก Goodnote ก่อนเนาะ ก็จะเป็นแอปที่แบบเหมือนสมุดโน้ตเลยทุกคน ก็พอเข้าไปในแอปนะคะ เขาก็จะแบบให้เราสร้างสมุดโน้ตเนาะ แล้วก็รวมถึงเราสามารถแยกโฟลเดอร์นะคะ ออกเป็นไฟล์ต่างๆเนาะ ว่าเออแบบสมุดนี้เนี่ยจะเป็นเอออยู่ในหมวดหมู่ไหนนะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งแอปนี้นะคะที่เราชอบก็คือมันจะคล้ายๆสมุดโน้ตจริงๆเลยนะคะ สมุดโน้ตที่เราเขียนน่ะ ซึ่งแบบพอกดไปนะคะ มันก็จะแบบให้เราเลือกปกสมุดเนาะว่าเราอยากจะได้ปกสมุดเป็นแบบไหน แล้วก็สมุดเนี่ยเราสามารถเออเลือกหน้ากระดาษเนาะว่าเราอยากจะให้กระดาษเป็นสีอะไรนะคะ เราอยากจะให้กระดาษเนี่ยเป็นประเภทกระดาษแบบไหน อย่างเป็นกระดาษจดโน้ตนะคะ กระดาษแบบตาราง กระดาษแบบลายเส้นอะไรอย่างเงี้ย คือเราสามารถออกแบบสมุดโน้ตของเราเองได้ อันนี้คือเราชอบมาก แล้วเขาก็ยังมีแบบพวกลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยให้เราได้ใช้งานเยอะเลยนะ แบบสามารถเลือกปากกาได้นะคะ ว่าเราอยากจะให้ปากกาเนี่ยมีความหนาเท่าไหร่ อยากจะแบบเออเขียนปากกาสีอะไรอะไรอย่างนี้ แล้วก็มียางลบเนาะ รวมถึงมีไฮไลท์ให้เราด้วยนะคะพูดง่ายๆนะคะ ก็คืออุปกรณ์การเรียนทั้งหมดนะคะ ที่เรามีว่าจะเป็นไฮไลท์นะคะ ปากกาสียางลบ เอ่อกระดาษแบบปากกา หรือว่าไม้บรรทัดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือรวมอยู่ในแอปเดียวนะคะ ทุกคน คือเราชอบมาก เราสามารถ add รูปภาพนะคะ หรือว่าอยากจะใส่รูปภาพมาประดับนะคะ ตกแต่งงานของเราได้ แล้วก็สามารถแบบถ่ายรูปก็ได้นะคะ หรือว่าเราอยากจะพิมพ์นะคะ เราก็สามารถพิมพ์ใส่ลงในกระดาษได้เลยข้อดีนะคะในการที่เราใช้ iPad จดโน้ตเนาะเวลาที่เราเรียนหรือว่าเวลาเลคเชอร์เนี่ยมันก็แบบทุกคนคิด feel ออกปะคือเวลาที่เราจดกระดาษอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาที่เราจะต้องลบนะคะ เราจะต้องใช้ลิควิดหรือไม่ก็ยางลบลบเนาะซึ่งมันก็จะเป็นรอยนะคะ คือมันจะลบไม่สะอาดอะคือยังไงมันแบบมันเขียนไปแล้วแล้วมันลบอย่างเงี้ยมันก็ลบไม่สะอาดนะคะ แต่เวลาเราแบบจดใน iPad อะไรเงี้ยคือเราสามารถลบได้แบบไม่มีร่องรอยของปากกาหรือสีเลยแม้แต่นิดเดียวทุกคน เราสามารถลบแล้วก็เขียนใหม่ลบแล้วก็เขียนใหม่ได้หลายๆรอบเลยนะคะ แล้วเขาก็ยังมีฟังก์ชันในการทำงานต่างๆ ให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะ ซึ่งเราอะสามารถออกแบบการทำงานของเราเองได้ ถึงแม้ว่าเราจะแบบไม่ใช่คนที่แบบชอบทำงาน artwork นะคะ ไม่ใช่คนที่แบบเออมีหัวครีเอทีฟอะไรมากนัก แต่ว่าเราก็สามารถจดงานได้สวยมาก อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะที่ปอนใช้แบบจดงานนะคะ เวลาที่เราแบบเออจด planner อะไรต่างๆนะคะในแอป Goodnote อันนี้ก็คือจะเป็นงานของปอนจริงๆนะที่ปอนใช้ทำใน Goodnote เนาะ แล้วก็แอปต่อไปนะคะแอป Noteability แอปนี้เนี่ยก็จะเป็นแอปที่เราเอาไว้โหลดสไลด์นะคะ โหลดสไลด์เลคเชอร์จากอาจารย์ แล้วเราก็เอามารวบรวมไว้ในเออแอปนี้นะคะ ซึ่งแอปนี้เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันสามารถแบบจัดระเบียบได้นะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการเรียนของเทอมอะไรนะคะ เอกสารของเทอมอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถแยกออกไปเป็นหมวดหมู่ได้เหมือนกัน อันนี้นะคะลูกเล่นก็จะคล้ายๆกับตัวแอป Goodnote เลยเนาะก็สามารถแบบเออเลือกสีปากกาได้นะคะ เลือกเออความหนาของปากกานะคะ ความหนาของเส้นปากกานะคะ สีต่างๆ แล้วก็มีไฮไลท์นะคะ สามารถพิมพ์ได้ มียางลบนะคะ เราสามารถแบบเออเลื่อนได้นะ แล้วเราเขียนเขียนตรงเนี้ย แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่า เรารู้สึกว่าเราอยากจะไปเขียนตรงจุดใหม่นะคะ เราก็สามารถวงนะคะ แล้วก็แบบเคลื่อนย้ายได้แบบสะดวกมากๆ รวมถึงนะคะแอปนี้อ่ะคือที่เราชอบมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราไปเรียนที่มหาลัยหรือแบบอาจารย์พูดเร็วเกินไปนะคะ คือเราจดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถอัดเสียงได้นะคะ ทุกคนเนี่ยเขาจะมีไอคอนนะคะ แบบรูปตัวนี้นะคะ รูปไมค์เนี่ยเราก็สามารถกดแล้วก็อัดเสียงได้ทุกคนมันก็จะแบบอยู่ในเอ่อชีตของเรานะคะ เราก็สามารถมาตามจดทีหลังได้แบบมาฟังเสียงอาจารย์นะคะ แล้วก็จดทีหลังได้ อันนี้คือมันดีมาก อันนี้มันเป็นข้อดีที่เราชอบแอปนี้มากเลยนะคะ ทุกคนมาที่หมวดหมู่ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่แต่งรูปนะคะ แอปแต่งรูปนั่นเองทุกคน ก็จะมีค่อนข้างหลายแอปอยู่นะคะ ก็จะเป็นแอปที่เราเนี่ยใช้แต่งรูปลง ไอ จี นะคะ ลง Facebook รวมถึงทำปกคลิปด้วยนะ มาเริ่มกันที่แอปแรกเลยนะคะ แอปแรกอันนี้ก็จะเป็นแอป Beauty Plus ค่ะทุกคน แอปเนี้ยคือมันเอาไว้สำหรับวันที่เราอะไปไหนมาไหนโดยที่เราไปแบบหน้าสดเราก็ถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเอ้ยแบบภาพนี้หน้าสดมากๆเลย คิ้วก็ไม่มีปากก็ไม่แดงอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็มักจะมาแต่งในแอปนี้นะคะ ซึ่งแอปเนี้ยมันจะมีเมคอัพให้เราเลือกนะ ซึ่งมันเป็นแอปฟรีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบอยากได้ลูกเล่นเยอะกว่านี้ก็คือต้องซื้อนะคะ แต่ในส่วนตัวของปอนนะคะ เรารู้สึกว่าเราใช้แอปที่มันแบบเออลูกเล่นที่เขาให้ฟรีก็คือเพียงพอแล้ว นี่นะคะ คือเราสามารถใส่คิ้วให้กับหน้าของเราได้นะคะ เราสามารถใส่ขนตา เราสามารถใส่อายแชโดว์นะคะ อะไรอย่างนี้ให้ เวลาแต่งนะคะ ก็อย่าแต่งให้มันแบบปลอมเกินไปนะ ก็แบบเราก็ควรจะแต่งให้มันดูแบบมีความเป็นธรรมชาตินะคะ ทุกคน แอปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแอปเหมยตู ซึ่งเป็นแอปที่เรารู้สึกว่าเราจะเอาไว้แต่งภาพนะคะ เวลาที่เรารู้สึกว่าภาพเนี้ยมันมีสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะ สิ่งของที่แบบเรารู้สึกว่ามันไม่อยากให้มีในภาพนั้นน่ะ เราก็จะเอามาตัดออกนะคะ ในแอปเหมยตูต่อไปนะคะก็จะเป็นแอป Foodie อันนี้ก็จะเป็นแบบแต่งภาพนะคะ แต่งโทนสีภาพปกติเลยเนาะ แล้วก็แอป Lightroom นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอปที่เราใช้บ่อยมากๆ แล้วก็ใช้กับแทบทุกรูปเลยนะใน ไอ จี เพราะว่าแอป Lightroom อะเราชอบฟังก์ชันที่มันแบบเออสามารถดึงเฉดสีออกมาได้นะคะ อย่างสีแดงอะไรอย่างเงี้ย เราอยากให้สีแดงอะมันมีความเข้มลดน้อยลง แต่ว่าเราไม่อยากให้ภาพอะมันแบบมัน drop ลงอะเออเราก็สามารถเน้นเฉพาะจุดนะคะ ตรงสีแดงแล้วก็แต่งเอาได้ อันนี้คือเราชอบมากๆ Lightroom นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นแอปหลักเลยนะ ที่เราใช้ในการแต่งโทนสีภาพนะคะ แต่งรูปลง ไอ จี แอปต่อไปนะคะ แอปนี้ก็จะเป็นแอป lightleap อันนี้อ่ะเราชอบตรงที่ว่าน้องอ่ะสามารถเปลี่ยนท้องฟ้าได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะที่แบบเราเออใช้น้อง lightleap นะคะ เปลี่ยนโทนท้องฟ้าก็คือเวลาที่แบบท้องฟ้าแบบมันดูมืดครึ้มนะคะ แล้วเราถ่ายรูปอะไรเงี้ย เราอยากให้ท้องฟ้ามันสดใสอ่ะ เราสามารถเอารูปเนี่ยมาเปลี่ยนท้องฟ้าในแอป lightleap ได้ อันนี้ก็คือแบบขอบคุณนะคะ คนที่ทำแอปนี้ขึ้นมาเลยจริงๆทุกคน ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอป Snow อันนี้ก็จะเอาไว้แต่งโทนสีภาพเหมือนกัน ซึ่งมันก็จะมีโทนสีภาพนะคะ ให้เราเลือกเยอะมากๆเลย ถ้าเกิดเราแบบไม่อยากหาโทนสีแบบแต่งเองหรืออะไรอย่างเงี้ย เราสามารถแบบไปแต่งโทนสีในแอป Snow ได้แบบเบ็ดเสร็จเลยนะคะ เขาก็จะมีโทนสีมาให้เราเบ็ดเสร็จไปเลย เสียงดังนิดนึงนะคะ ทุกคนต้องขออภัย โอเค แอปสุดท้ายนะคะ ในหมวดหมู่นี้ก็จะเป็นแอป Phonto ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแอปเอาไว้ใส่ตัวอักษรนะคะ ตัวอักษรลูกเล่นต่างๆนะคะ ฟอนต์ต่างๆที่เราเนี่ยเอาไว้ทำปกคลิปนะคะ ส่วนใหญ่อะเราจะใช้แอปนี้เนี่ยในการทำปกคลิปนะคะ ในการใส่ตัวหนังสืออะไรอย่างนี้เนาะ โอเค หมวดหมู่ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นหมวดหมู่แอปตัดต่อค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เราอาจจะเคยบอกทุกคนไปหลายๆคลิปแล้วเนาะว่าเราใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เหลืออยู่เออประมาณ สองถึงสาม โปรแกรมนะคะ ที่เราใช้ในการตัดต่อวิดีโอ ก็จะเป็นแอป lumafusion นะคะ แล้วก็ วี แอล แอล โอ เนาะ ซึ่งแต่ก่อนเราก็จะใช้ KineMaster ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะ คือเราลบไปแล้วเนาะ คือเราแบบไม่ค่อยได้ใช้น้องเนาะ เราก็เลยลบออกไปแล้วก็จะเหลือแค่ lumafusion นะคะ แล้วก็ วี แอล แอล โอ ซึ่ง วี แอล แอล โอ เนี่ยลูกเล่นคือเยอะมากๆ แล้วก็แบบลูกเล่นน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็เป็นแอปที่เราอะตัดวิดีโอลง YouTube หลายๆคลิปนะคะ ก็คือแทบทุกคลิปเลย ที่ทุกคนเห็นในแต่ละคลิปนะคะ ที่แบบเราตัดออกไปแล้วเราก็ลง YouTube นั่นแหละ มันผ่านแอป วี แอล แอล โอ นะคะ ทุกคนก็คือเราตัดในนี้เลยแอปต่อไปนะคะก็จะเป็นแอป PicsArt แล้วก็ Magic Eraser นะคะ แอป PicsArt ก็จะเอาไว้ทำปกคลิปนะคะ แอป Magic Eraser อันนี้คือเราเอาไว้ตัดพื้นหลังนะคะ แบบตัดพื้นหลังนะคะ ให้เหลือแต่ตัวคนนะคะ แล้วเราก็เอามาใส่ตรงปกคลิปอะไรประมาณนี้ หมวดหมู่ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นแบบหมวดหมู่ Create นะคะ ก็จะเป็นอันแรกนะคะ Procreate เลยทุกคน ก็จะเป็นแอปสำหรับวาดภาพนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้วาดภาพเท่าไหร่นะคะ เราก็จะเอามาทำปกคลิปมากกว่าเนาะ แบบเอามาเน้นสีนะคะ เน้นเส้น หรือแบบถ้าเกิดปกคลิปไหนที่เรารู้สึกว่าเราแบบไม่อยากจะใส่ฟอนต์นะคะ เราอยากจะให้มันเป็นลายมือของเราเอง เราก็จะเอามาเขียนในแอป Procreate เลย แล้วมันก็สามารถเออใช้วาดรูปนะคะ ระบายสีอะไรอย่างเงี้ยก็คือดีนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ชอบวาดรูประบายสีอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบมาลองเออวาดรูปใน iPad ดูก็คือแนะนำแอป Procreate เลยนะใครที่แบบวาดรูปไม่เก่งเนี่ยก็สามารถมาวาดได้นะคะ ทุกคนคือแบบจากคนที่แบบวาดรูปไม่สวยวาดรูปไม่เก่งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมาวาดใน Procreate ก็คือสวยขึ้นได้เลยทุกคน แอปต่อไปนะคะ อันนี้มันอ่านว่าอะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นแอปทำแอนิเมชันนะคะ ซึ่งอันเนี้ยคือเราใช้ไม่บ่อยนะคะ คือเราไม่ค่อยได้ใช้แอปนี้เราก็เอออาจจะแบบแนะนำได้ไม่เต็มที่นะคะ ต่อไปอันนี้จะเป็นแอปที่เราเนี่ยใช้ทำฟอนต์ตัวอักษรเองนะคะ ก็คือแอป ifontmaker นะคะ ก็คือเรารู้สึกว่าแบบฟอนต์ต่างๆ ใช่ไหม อย่างฟอนต์หมาจ๋า ฟอนต์เอ่ออะไรต่างๆ ที่เรารู้สึกว่าคือเขาทำเอาไว้อยู่แล้วอะคือมันมีคนใช้เยอะใช่ไหม เรารู้สึกว่าเราอยากจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เราอยากได้ฟอนต์ที่มันมาจากลายมือของตัวเองอะเราก็จะเอามาทำในแอปเอ่อ ifontmaker เลยนะทุกคน เราสามารถสร้างฟอนต์เป็นของตัวเราเองได้นะคะทุกคน อันนี้คือแบบเยี่ยมมากๆเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นตัวอย่างฟอนต์ลายมือของเราที่เราเคยทำเอาไว้ให้ดูนะ แอปต่อไปก็จะเป็นแอป Pinterest นะคะ อันนี้เราจะเอาไว้หา inspiration นะคะ ในการที่เราจะทำปกคลิป ในการที่เราจะถ่ายรูปนะคะ จะออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบมาหา inspire ในเอ่อ Pinterest เลย แอปต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นแอป Canva อันนี้เราคิดว่าทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ ซึ่ง Canva เนี่ยมันเป็นแอปที่จะทำให้เราเนี่ยทำงานนำเสนอนะคะ ทำงานใบงานต่างๆ ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเหมือนเขาจะมี template นะคะ มาให้เราแล้วเราก็สามารถแบบออกแบบนะคะ แบบงานให้มันเป็นตัวของเราได้ โดยที่เราใช้ template นะคะ ที่เขามีมาให้ คือเราแบบแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะ คือเขาจะมี template มาให้ แล้วเราก็สามารถใส่เนื้อหาของเราลงไปได้เลยก็คือในแอปเนี้ยมันจะมีหลายรูปแบบเลยนะ มันแบบเออมีทั้งงาน present นะคะ งานนำเสนอ มีโปสการ์ด มีใบงานนะคะ ก็จะมีหลายแบบเลยเนาะให้เราได้เลือกสรร มาถึงหมวดหมู่สุดท้ายนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่โซเชียลนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็จะมี ไลน์ YouTube YouTube Studio นะคะ หรือว่าหลังบ้านของ YouTube มี Instagram นะคะ Facebook แล้วก็ TikTok ก็น่าจะหมดแล้วเนาะ แล้วก็ข้างล่างนี้นะคะ แถบข้างล่างนี้มันก็จะเป็นเป็นแอปที่เราใช้บ่อยเหมือนกันนะคะ เราก็จะเอามาไว้ข้างล่างก็จะเป็นก็จะมี iCloud นะคะ แอปเอ่อ Google Drive มี Gallery นะคะ มี Google แล้วก็มี Safari แล้วก็ส่วนแอปแถบทางด้านขวามันก็จะแสดงแอปที่เราใช้งานล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องของปอนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ก็ถ้าเกิดใครที่แบบมีแอปดีๆนะคะ แอปเจ๋งๆ อะไรแนะนำเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกชื่อแอปไว้ด้านล่างด้วยนะเผื่อแบบเออปอนอยากสนใจนะคะแบบอยากจะโหลดมาใช้เนาะปอนก็อาจจะแบบเออลองโหลดมาใช้นะคะ แล้วก็เอามาแนะนำให้กับทุกคนก็ได้นะคะ ทุกคนใครมีแอปดีๆเนี่ยก็อย่าลืมมาบอกแล้วก็มาคอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะทุกคนบ๊ายบาย